แล้วก็เป็นข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมาชิพรก็คือมันเด่นข้างในแล้วก็ข้างนอกเป็นเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็ข้างในก็เป็น ขนมปังแล้วก็มีแยม อร่อยไหมอะเหรอ ต้องมาชิม
Min typ andra duett. Nej, men det är min första alltså, kan man typ säga. Och det känns jävligt stabilt. Hon är grym alltså.
มันก็อร่อยนะ แต่เราว่าหวานเพราะว่า หวาน อันนี้ก็กิน โอ้ยย้อนแสง
Det ska bli skitkul att träffa Sanna idag. Hon känns
อันนี้ก็กิน จะหมดแล้วนะพี่คิดกิน อันนี้ก็หวานเหมือนกันแต่อร่อยเพราะว่าข้างบนอ่ะเป็นสตรอเบอรี่แห้งโรยใช่ไหม แล้วก็เป็นช็อกโกแลตหลายๆชั้น แล้วก็ข้างในอ่ะเป็นครีมกลิ่นรสสตรอเบอรี่ แล้วก็มี white chocolate เนาะ มันก็อร่อยอ่ะแต่หวาน คือหวานของหวานก็คือหวาน